วันนี้เราอยู่ที่ชุมชนโค้งรถไฟยมราชนะครับ แยกยมราช ที่นี่ก็ยังมีความเป็นอยู่เหมือนเดิมๆเคยๆอย่างที่เราเคยเห็นครับ ชุมชนริมทางรถไฟ มารอขบวน 953 ครับ รถพิเศษท่องเที่ยว หรือว่าพิเศษอะไรไม่รู้ครับพิเศษโดยสาร เดินทางจากกรุงเทพ หัวลำโพง ปลายทาง อยุธยา รถออกเวลา 7:55 น.นะฮะ ขณะนี้ที่แยกยมราชก็จะมีรถผ่านอยู่2ขบวนคือ372ครับกำลังมา แล้วก็น่าจะ356ด้วย ส่วนขบวน953นั้นยัง สำหรับการจราจร ช่วงเช้าของที่นี่นะฮะยมราช ก็จะแออัดคับคั่งไปด้วย รถยนต์ เป็นช่วงเวลาทำงานนะฮะแล้วรถตรงนี้นะครับเป็นจุดลงจากทางด่วน ลงตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้ครับใกล้ๆนี่ก็จะขึ้นทางด่วนเหมือนกัน ทำให้รถนั้นมากันเยอะ แล้วก็วิ่งตัดกันตรงนี้ครับนี่มาเร็วๆอยู่ที่นี่ก็ต้องชะลอครับมีรถเลี้ยวเข้า เพื่อจะขึ้นทางด่วนส่วนมอเตอร์ไซค์ผู้คน ที่อยู่ที่นี่แหมมันวุ่นวายจริงๆ แต่ก็ยังปลอดภัยนะครับ ไม่ค่อยได้ชนกัน มีชนนี่ใคร หลงหลงลืมลืม ฝ่าทางตอนรถไฟมาเนี่ยแหละนะน่าจะเป็นอุบัติเหตุทั้งนั้นมากกว่า นี่บรรยากาศของ ป้ายหยุดรถยมราชครับมองไปทางโน้นฮะ น่าจะเป็นรถ ดีเซลราง356หรือเปล่าไม่รู้ ก็ไกล ออกจากสามเสนมา ขบวน953มาแล้วครับเป็น Kiha 183ครับ เสียงสัญญาณเครื่องกั้นกระดังขึ้นแล้วครับรถรายังวิ่งกันขวักไขว่อยู่เลย เครื่องกั้นลงแล้วครับ เอาฝ่ากันเข้าไป มาแล้วทั้งมาทั้งฝ่าครับ เอาฝ่าไปอีกหนึ่ง สองครับ เปิดไฟมาแล้วครับ โอ้ย เข็นของเดินข้ามแบบสบายใจ คีหะชุดที่2ครับ ดูสวยงามมีสง่าราศีมากๆนะ ทำสีออกมาแล้วดูดีสีขาวสวยงาม มีคนเริ่มเอาไปเทียบกับ รถคีหะที่กัมพูชาซื้อมานะครับ ทำสีแบบแหม่สี <laughs> โอ้โหสีแบบกัมพูชามันก็แบบนั้นแหละไม่รู้ช่างสีมาจากไหนนะฮะ เดี๋ยวรอขบวน356กันต่อ จอดรออยู่ครับนั่นฮะ โอ้ควันฟุ้งเลยครับ356ก็มาครับโอ้โห จะเอกันพอดีเลย มีทั้งคีหะ356แล้วก็หัวรถจักรเปล่าที่จะไปทำขบวน201ดูคนเดินข้ามครับแหมเดินสบายใจเหลือเกิน รถก็มาคนก็เดินอย่างชิวใครครับชิวมัน ต่างคนต่างชิว เอา จอดส่งผู้โดยสารที่ยมราชครับ สำหรับขบวน356เดินทางมาจากชุมทางหนองปลาดุก สัญญาณเครื่องกั้นลงแล้วนะครับช่วงเวลานี้มีทั้งขบวน372ก็จะมาด้วยนะฮะแล้วก็ขบวน356ด้วย มายืนฝั่งนี้ครับไม่รู้ว่าใครจะมาก่อนก็เลยมายืน ฝั่งนี้ก็แล้วกัน แต่356นั้นเร่งเครื่องมาแล้ว ขบวน281ก็มารอนะครับนู่นนะ ข้ามสะพานมาเครื่องกั้นยังไม่ขึ้นนะครับน่าจะรอ372ด้วย เอาคุณพี่ไปเลงซ้ายเลงขวา ทางนี้ก็ รอนะนู่นแล้วครับมาแล้ว ขบวน281กรุงเทพ ปราจีนบุรีนะฮะ แต่ก็คงต้องรอขบวน372ก่อน ไม่สนใจครับฝ่าไปอีกหนึ่งครับ อ้าวเจ๊ไปไปแล้วครับ <laughs> จอดรอท่านะครับให้ขบวน372มาแล้วครับ ได้ยินเสียงหวีดแล้วนะครับมาแล้วมาแล้ว อัลสตอมครับ อัลสตอม4151 แต่ไม้กั้นจะขึ้นก่อนนะฮะ เพราะว่า372จะต้องจอดแถวนี้ก่อน เสียงสัญญาณดังขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ขบวนไหนจะไปก่อนระหว่าง 281 นะครับแล้วก็ นี่ครับรถ เปล่าที่จะไปรับขบวน201หัวเปล่าคันเดียวนะครับใครจะไปก่อนใครจะไปหลัง มารับชมกันเลย เครื่องการลงแล้ว น่าจะให้รถโดยสารนั้นไปก่อนนะครับ ผลฝ่าก็เหมือนเคยครับ ขอไปก่อนขอไปก่อนนี่ก็ไปแล้วครับ นนก็ไปครับไม่สนแล้ว เอาเครื่องกั้นเอาไปไม่ได้เอาโอ้โห ขวางทางซะงั้นครับ แม่ไปได้อยู่ อ้าวเสียงหวีดเปิดขึ้นมาแล้วครับสำหรับขบวน281หยุดฝ่ากันเถอะครับ แหมนิดๆหน่อยๆ เป็นขบวน281นั้นออกเดินทางก่อนนะฮะ ชักบีดหน่อยครับเดี๋ยวมีคนฝ่าเข้ามา อัสตอม4133ทำขบวน รถธรรมดาที่281กรุงเทพปราจีนบุรี หัวนี้จะไปเลยหรือเปล่าหรือว่าไม้กั้นขึ้นอีกทีหนึ่งค่อยไปทีหลัง อ้าวยังไม่พ้นทางเลยครับไปกันซะแล้ว อย่าเพิ่งไปนะครับหัวยังไม่หมด เอา1 2 3ไปไหมไปไหมไปไหมทางนี้ ไม่ไปนะครับดีแล้วครับอย่า ไฟเขียวแล้วครับให้สัญญาณมาแล้ว ไปของจริงแล้ว